สำหรับพิธีกรรมภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล และเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นประธานกองกฐินได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรสมจิต ฟิชเชอร์ พร้อมด้วยคณะได้น้อมอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ในการนี้ประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และถวายเครื่องสักการะแด่คณะสงฆ์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตานำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส ต่อมากัลยาณมิตรสุรินทร์ แคพันดุง ได้กล่าวอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรสมจิต ฟิชเชอร์ กล่าวคำถวายผ้ากฐิน และกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ท่านประธานกฐินได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ นอกจากนี้ภายในงานคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และรับของที่ระลึก ซึ่งในโอกาสนี้นะครับสาธุชนผู้มีบุญได้กล่าวคำปวารณาเป็นประธานกองกฐิน ก่อนที่กัลยาณมิตรสุรินทร์ แคพันดุง จะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาว่า กฐินทานในครั้งนี้เป็นกฐินซื้อวัดใหม่ของพวกเรา คือเราเป็นบุคคลสำคัญในการสถาปนาวัดพระธรรมกายนอร์ดไรน์เวสท์ฟาเลน จะเป็นวัดใหม่ที่สมบูรณ์ และเป็นวิหารทานอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีอานิสงส์ใหญ่ดุจเดียวกับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี และมหาอุบาสิกาวิสาขาทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ อย่างความปลื้มปิติใจให้แก่ผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างมากครับ